ผมชอบสัตว์มีเต่าซื้อเต่ามาหมดไปน่าจะล้านและคูณแล้วก็มี meerkat ตอนนี้ตัวเท่านี้ลูกแมวบ้านผมนะครับขายแบบเป็นแสนเราซื้อมาแพงครับโอ้โหหมดเป็นล้านเป็นแมวสายประกวดประกวดก็ได้แชมป์ชนะจนเพื่อนเนี่ยบอกว่าเอองานหน้าขอพักงานหนึ่งนะอะไรเงี้ยต้องบอกว่ามาดูแมวห้องเราไหม ผมชอบสัตว์อ่ามีเต่าเต่าผมก็ผมน่าจะซื้อเต่ามาหมดไป น่าจะล้านสองล้านเต่ามันเป็นเต่าพันธุ์ที่เขาเรียกว่าพันธุ์อัลดาบ้า ตัวหนึ่งเกิดมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นแสนแล้วครับคือผมไม่ได้เลี้ยงแต่แรกผมเลี้ยงซื้อมาตอนโตแล้วเต่าผมตัวเท่านี้
อ่า โห
ใหญ่มากครับผมจะเลี้ยงสัตว์ทุกอย่าง ไม่เลี้ยงสัตว์ที่กินสัตว์ด้วยกันผมรู้สึกว่าเป็นการทำบาปในการเลี้ยงเขาสมมติ
อืม
ผมต้องไปเอา หนูมาให้งูกินหรือเอา
อื ม
อันนี้มาให้ปลาคาร์ฟกินต้องไปเอาแมงมุมจิ้งจกอะไรเงี้ยผมไม่เอา ผมไม่เลี้ยงอะไรงั้นต้องเป็นพืชหรืออาหารเม็ด
อืม
ใช่ก็จะมีเต่าเต่าผมก็มีเยอะตัวใหญ่ๆครับก็ขึ้นทะเบียนถูกต้องบางพันธุ์ที่มันต้องขึ้นทะเบียนผมขึ้นทะเบียนถูกต้องให้สัตวแพทย์ทำให้บางบางตัวเป็นเป็นเต่าที่นำเข้ามาแล้วมันมันมีกฎหมายควบควบควบคุมอยู่
เต่าด้วย ของ นอกจากเต่าแล้ว
และคูนแล้วก็มี meerkat และคูนนี่จะเลี้ยงคล้ายๆน้องหมา meerkat ก็จะคล้ายน้องหมานิสัยเนี่ยด้วยความเป็นสัตว์ป่าเนี่ยโตมาก็มีความดุอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับตอนเล็กๆนี่อุ้มกอดสบายเลยพอตอนโตมันเริ่มเริ่มมีสัญชาตญาณสัตว์ป่าก็จะดุขึ้นแต่และคูนตอนหลังก็เล่นไม่ได้ละตัวใหญ่มากเราเลี้ยงดี
ใหญ่เหรอคะ
ใหญ่ครับและคูนตอนซื้อมา
อ๋อเราดูในการ์ตูนตัวเล็ก
เออซื้อมาตอนแรกตัวเท่านี้เล็กนิดเดียวใช่ไหมครับพอเริ่มโตขึ้นปุ๊บเนี่ยตอนเนี้ยตัวเท่านี้ meerkat ก็มีสองตัว meerkat เป็นสัตว์สังคมเขาไม่อยู่โดดเดี่ยวเราก็เลยต้องมีสองตัว
ไม่ใช่ว่าศึกษานะเวลาเลี้ยงอะไรเราต้องศึกษา
ใช่ ใช่และคูนเขาอยู่อิสระเขาไม่ได้อยู่เป็นฝูง
อื มมีนกด้วย
นกนี่เพื่อนให้มาจริงๆไม่ได้
อืมเป็นนกอะไรอะคะ
อ่าเป็นนกแก้ว
อืม
เพื่อนทำฟาร์มครับแล้วเขาเขาก็ส่งขายแล้วอยู่เพื่อนก็ เอาไม้ให้ตัวนึงอะไรเงี้ยเขาก็ให้มาอะไรเงี้ยผมก็เออก็ก็เอามาเลี้ยงเล่นๆก็แต่ก็ดุครับก็กัด
แต่เป็นนกแก้ว ดุด้วยเหรอคะ
ก็กัด <laughs> ก็กัดเหมือนกันถ้าไปแหย่ๆก็มีกัด เมื่อก่อนเราเลี้ยงแต่หมาไม่เคยคิดจะเลี้ยงแมวรู้สึกว่าเอ้ยแมวมันไม่เล่นกับเราอ่ะมันเดินหนีเราเรายังไม่เข้าใจความเป็นทาสแมวว่ามันคืออะไรเริ่มต้น แม่ผมเนี่ยไป บ้านญาติแล้วเขาอ่ะ ก็ไปเจอแมวเป็นแมวธรรมดาแมวไทยธรรมดาดันน่ารักมาคอเคลียร์มาเล่นด้วยแม่ก็เลยอยากได้แมวทีนี้ผมเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง อ่าเราจะแมวธรรมดาไม่ได้นะ เราก็เลยเราก็เลยต้องศึกษาตอนนั้นก็ดูหลายพันธุ์ตอนนั้นคนนิยมเลี้ยงสกอตติช เลี้ยงมันสกินเลี้ยงอะไรกันเรารู้สึกว่าตอนนั้นอะเทรนที่กำลังมาคือ Ragdoll
อืม
อ่า Ragdoll อาจจะเริ่มจากน้องลิซ่าเขาเลี้ยง Ragdoll อะไรตอนนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะคนก็เลยชอบ Ragdoll และ Ragdoll เนี่ยมันเหมือนเป็นแมวไฮโซอ่ะมันคือตุ๊กตาผ้าเวลาอุ้มแมวพันธุ์อื่นเนี่ยมันจะกระโดดกระโดดบางทีก็ดิ้นดิ้นไม่ค่อยให้เราอุ้มแต่ Ragdoll นี่อุ้มปุ๊บตัวมันนิ่งเลยมันก็จะเหมาะกับเราเพราะเราจะได้อุ้มมันเล่นอะไรเงี้ยเพราะ Ragdoll มันเชื่องแล้วขนมันสวยหน้าตามันน่ารักเงี้ยเราก็เลยคิดว่าต้องเป็น Ragdoll แล้วแหละเราก็เลยคิดว่าเราต้องซื้อสุดเราก็เลยไปเอาแมวนำเข้าต่างประเทศจากจีนตอนนี้แมวในโลกนี้ Ragdoll พัฒนาสายพันธุ์ดีสุดคือจีนพันธุ์ที่มันดีๆเลยก็มาเลี้ยงก็น่ารักก็อยู่ด้วย แล้วก็พอเอาไปอาบน้ำปุ๊บปรากฏว่าร้านอาบน้ำบอกเฮ้ยสวยมากเลยไม่เคยเห็น Ragdoll แบบสวยขนาดนี้มาก่อนในประเทศไทยอะไรเงี้ยเขาบอกเงี้ยว่าขนยาวสวยน่ารักขอไปประกวดเราก็รู้ว่าเราซื้อถูกสายพันธุ์ ก็เลยให้เขาไปประกวดปรากฏว่าชนะ ในบรรดาแมว Ragdoll ไม่รู้กี่ตัวในไทยนะฮะ เราก็ชนะชนะจนได้เป็นแกรนด์แชมป์
ภูมิใจในตัวลูกมาก
ภูมิใจมากภูมิใจมากแล้วเราก็นำเข้ามาอีกทีนี้เราจะมีน้องผู้ชายครับเราก็ไปเอาน้องผู้หญิงมาอีกสาม สามคนแล้วก็ทุกทุกคนก็ไปประกวดประกวดก็ได้ตำแหน่งแชมป์ประกวดสมาคมนู้นนี้ก็แชมป์ชนะจนจนเพื่อนเนี่ยบอกว่าเอองานหน้าขอพักงานหนึ่งนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้คนอื่นได้บ้าง
ให้คนอื่นได้บ้าง
<laughs> อย่างนั้นเลยก็น้องเขาก็ประกวดก็ได้แชมป์เป็นแมวสายประกวดเอาง่ายๆพอลูกออกมาเอาลูกไปประกวดอีกชนะแมวนำเข้า
อืม
อ่าลูกแมวบ้านผมชนะแมวนำเข้าอีกเงี้ยก็ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเออ ตอนนี้ก็เลยขายแมว <laughs> ตอนนี้
ก็เพราะว่าเป็นเขาเรียกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่คุณภาพ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่คุณภาพก็ออกลูกมาโอ้โหขายไปเยอะละ
อืม
เมื่อก่อนก็ ขายแบบเป็นแสนลูกแมวบ้านผมนะครับเราซื้อมาแพงครับเราซื้อมาโอ้โหหมดเป็นล้านก็ผมก็พอลูกออกมาเราก็ขายราคาประมาณนี้แล้วก็หลังๆก็ น้องออกมาเยอะก็ลดราคาลงมาละตอนนี้
ลดราคา
ตอนนี้ราคาแบบเป็นมิตรมากแต่ว่าแมวบ้านผมเป็นแมวสายประกวดสวยจริงเราไม่ต้องเอาไปประกวดก็ได้แต่ว่าถ้าไปเลี้ยงแล้วภูมิใจใครสนใจก็ มาดูแมวบ้านผมได้ต้องบอกว่ามาดูแมวห้องเราไหม <laughs>